อยู่กับดิฉันลัคนาจำปานะคะ วันนี้วันพุธวันที่ 30 กันยายน 2558 ค่ะ คุณผู้ฟังคะ จอมยุทธการตลาด ก็มาพบกับคุณผู้ฟังทุกจันทร์พุธศุกร์ก็จะมีเบรก 2 จอมยุทธอาเซียนนะคะ วันนี้จอมยุทธอาเซียนจะพูดถึงเรื่อง เกี่ยวกับความคืบหน้าของเฟสแรกของทวายนะคะ เป็นเรื่องของรายละเอียดอุตสาหกรรมคลัสเตอร์ ที่จะดึงเข้ามาร่วมลงทุนในทวายนี่มีอะไรบ้าง ส่วนช่วงแรกนี่จะคุยกับทางนายกสมาคมอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศไทยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องตลาดการสื่อสารของไทยค่ะ มาพบกับเลขานุการสมาคมอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศ คุณสุภชัยสัจจะไพบูลย์กิจนะคะ สวัสดีค่ะคุณสุภชัยคะ
ครับ สวัสดีครับ คุณลัคนาครับ
ค่ะ พูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ตอนนี้นี่เข้ามามีความสำคัญเกี่ยวเนื่องกับชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนทั่วโลกอย่างมากเลยนะคะ
ครับ
และก็ปัจจุบันนี้ในรัฐบาลปัจจุบันนี้ก็เน้นหนักเรื่องของอะไรฮะเศรษฐกิจ
ดิจิทัล
digital economy นะคะ
ครับ
เศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ คนที่บางครั้งบอกว่าโอ๊ยไกลตัวฉันไม่อยากรู้เรื่อง แต่ตอนนี้เนี่ยไม่รู้ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะเพราะว่ามันมีความสำคัญมากๆ ทีนี้อยากจะให้คุณสุภชัยเนี่ยพูดถึงเรื่องของตลาดการสื่อสารของในไทยตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ได้รับความนิยมกันเป็นสถิติอย่างไรบ้างคะ
ครับผมขอบคุณครับคุณลัคนาก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทีมงานก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็คือทาง n e c t e c h เองนะครับ แล้วก็กสทชนะครับ ที่ให้การสนับสนุนให้เรามีตัวเลขสถิติให้ผมมาเล่าให้ฟังวันนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ จากมูลค่าตลาดครับ ตลาดสื่อสารยังเติบโตต่อเนื่องเลยครับคุณลัคนา
ค่ะ
ก็เรามองกันถึงว่าปี 58 นี้นะครับ ก็น่าจะโตจากปีที่แล้วอีก 12% นะฮะ
ค่ะ
มูลค่ารวมตลาดน่าจะถึง 560,000 ล้าน นะฮะ
ค่ะ
ก็เติบโตต่อเนื่องทุกปีนะฮะอย่างที่คุณลัคนาบอกฮะ digital economy มา แล้วก็คนเองเดี๋ยวนี้เรื่องของการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต แล้วก็การใช้งาน ICT เนี่ยค่อนข้างสูงขึ้นนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ ทำให้ตลาดสื่อสารซึ่งเป็นรากพื้นฐานนะฮะไม่เกี่ยวกับเรื่องคือใน
ค่ะ
ICT เนี่ยเราจะเข้าใจว่ามันเป็นinformation communication แล้วก็เทคโนโลยีก็ตัว communication ก็คือสื่อสารเนี่ยเป็นตัว enable ที่ทำให้อย่างอื่นๆมันเติมต่อไปได้นะฮะก็ตลาดนี้ยังเติบโตต่อเนื่องครับ
ค่ะ
แล้วก็สถิติที่น่าสนใจครับก็ เรามอง2มิตินะฮะตลาดตัวอุปกรณ์เนี่ยเราจะมองเป็นตลาดสื่อสารเนี่ยเราจะมองเป็น
ค่ะ
part ของอุปกรณ์แล้วก็
ค่ะ
part ที่เป็นบริการ
ค่ะ
ครับก็ข่าวดีครับก็สำหรับประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะก็เราซื้ออุปกรณ์ใช้เยอะนะฮะเพราะเราไม่ได้ผลิตมากมายนักนะฮะก็เป็นสัดส่วนประมาณ
ค่ะ
60-40 นะฮะก็แปลว่าคนไทยเราสามารถมีการขยายตัวตลาดเกี่ยวกับด้านบริการเนี่ยเป็นสัดส่วนถึง 60% มากกว่าอุปกรณ์ นะฮะก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะเพราะว่าถ้าไม่งั้นเราเท่ากับซื้อของอย่างเดียวแต่ไม่ได้มีบูรณาการในการใช้งาน
อ๋อ ค่ะ ใช้บริการมากกว่านะคะ 60%
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
แต่แน่นอนตัวอุปกรณ์เองมันก็โตเร็วมากจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก mobile handset นะฮะตอนนี้เนี่ยเรามีการใช้อินเทอร์เน็ตกันเนี่ยนะครับก็คืออย่างหมายเลขนี่ก็ประมาณเกือบ90
ค่ะ
ล้านเลขหมายแล้ว
อืมซึ่งเรียกว่าหนึ่งคนมีมากกว่าหนึ่ง
นะครับมากกว่าจำนวนประชากร ใช่ครับผม
<laughs> จำนวนประชากรตอนนี้เหลือแบบจะเท่าไหร่ฮะ
60 กว่านะ 65โดยเอาประมาณกลางๆก็65นะครับ
60 กว่า ค่ะ
ก็มีตัวเลขได้ค่อนข้างเยอะนะฮะ
ค่ะ
เทรนด์หนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนครับคุณลัคนาก็คือในเรื่องของตลาดเครื่องรับโทรศัพท์ครับ
อือฮึ
เราเรียกหมวดนี้ว่าหมวด telephone handset นะฮะถ้านึกง่ายๆภาษาเราเข้าใจง่ายๆไม่ต้องเทคนิคก็คือโทรศัพท์บ้าน
ค่ะ เครื่องโทรศัพท์โทรศัพท์บ้าน
โทรศัพท์บ้านนะครับที่เราจ่าย100
ค่ะ
บาท100 บาทเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็มูลค่าตกลง เยอะเลยนะฮะ
อืม คนไม่ค่อยใช้ละ
ตกลง ใช่ครับตกไปตอนนี้เนี่ยตกไปถึงติดลบ 63% เลยด้วยซ้ำ
เพราะบางบ้านนี่ถอดโทรศัพท์บ้านไว้เลยเพราะว่าบอกว่าไม่ค่อยได้ใช้ใช้มือถือแทน
ถอดเลยฮะใช่ ใช่ครับ ตอนนี้เนี่ยตามบ้านเนี่ยนะครับที่ยังใช้อยู่และยังคาสายไว้อยู่เนี่ยก็คงจะต่อเป็นพวก ADSL นะฮะที่ยังต้องคงไว้แต่คงสภาพเบอร์ไว้นะฮะที่เป็นการต่ออินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อวงจรที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
ADSL ซึ่งที่เหลือเนี่ยคนก็เลิกใช้อย่างที่คุณลัคนาว่าแล้วก็กลายเป็นว่าเบอร์บ้านเธอเบอร์อะไรก็ให้เบอร์ 08XX 09XX ไปเลยก็คือทุกคนเอาเบอร์มือถือนี่แหละเป็นเบอร์บ้านตัวเองแล้ว
ค่ะ อืม เป็นเพราะว่าอะไรฮะค่าโทรศัพท์มือถือนี่ถูกลงด้วยแล้วก็ ชีวิต ประจำวันส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยู่บ้านกันหรือว่าไงคะ
อยู่บ้านหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบ
<laughs> อยู่บ้านน้อยลงนะ
<laughs> แต่ว่าโดย convenient กับมังฮะก็คือมันความสะดวก
อ่าคือสะดวกว่ามือถือก็คือไปห้องน้ำไปที่ไหนได้หมดเลย
ใช่ จริงจริงครับมันก็เป็นเทรนด์ของโลกนะฮะซึ่งอันนี้ประเทศเราไม่ผิดแปลกนะฮะทุกที่ก็ละไม้คล้ายคลึงกันนะฮะ
ค่ะ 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 เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ค่ะ
แต่ว่าตัวน่าสนใจอีกอันฮะ mobile handset สิครับกลับโตนะฮะมูลค่าเกือบ 92,000 ล้านนะฮะโตขึ้นอีก 34% นะฮะโดยเทรนด์ที่พอเราทีมงานวิจัยเนี่ยนะฮะเก็บข้อมูลตัวเลขมาจะเห็นได้ชัดนะฮะว่า
ค่ะ
โทรศัพท์เครื่องมือถือฮะก็มี segment อีกว่าตัวที่เป็น feature phone ที่เราเรียก feature phone ก็คือพวกที่โทรรับเข้าโทรออกอย่างเดียวส่ง SMS ได้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ที่ไม่ใช่สมาร์ทโฟนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
กลายเป็นตกลง 87%
โอ้โหโทรศัพท์
นะฮะ
มือถือขั้นพื้นฐานนี้ตกลงนะคะไป
ก็ยังตกด้วยใช่
หันไปใช้สมาร์ทโฟนกันหมด
สมาร์ทโฟนกันหมดเลยใช่ครับตอนนี้สมาร์ทโฟนโต
อืม
92% พูดเยอะมากฮะก็ต้องยอมรับฮะเป็นอานิสงส์ซึ่งอันนี้เนี่ยมีหลายคนถามผมเหมือนกันบอกว่าเอ๊ะดูเหมือนมันโตเยอะขนาดนี้แต่ทำไมมันตัวเลขมัน
โอ้โห
จาก 500,000 ล้านเป็น 560,000 เองคือมันโตไม่เยอะในเชิงมูลค่าอันนี้เป็นประเด็นน่าสนใจครับก็คือต้องบอกว่าอุปกรณ์ไอทีเองเนี่ยมันถูกลง
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าเราต้องยอมรับว่าวิจัยที่ผมเตรียมข้อมูลมาแชร์ท่านผู้ฟังเนี่ยก็คือมันเป็นเรื่องของมูลค่าตลาด นะฮะซึ่งมูลค่านี่มันนับเป็นเม็ดเงินนะฮะที่เราจะมองเห็นว่ามีเงินสะพัดในตลาดวงการนี้เท่าไหร่แต่ว่าในเชิงจำนวน
ค่ะ
unit เนี่ยบางอันเราไม่ได้ไปวิเคราะห์แต่พอเราวิเคราะห์ออกมาหารตัวมันเนี่ยจะเห็นได้ว่า fact ความจริงข้อหนึ่งก็คือว่ามือถือแต่ก่อนเรา feature phone สมาร์ทโฟนเราต้องเริ่มต้นที่สัก 6-7 พันบาทอย่างเงี้ย
ใช่
เดี๋ยวนี้ 1,500 ก็ซื้อได้
1,500ก็ได้สมาร์ทโฟนแล้วเหรอคะ
ใช่ได้ Android Phone ละใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ถ้าไม่นับโปรแรงๆนี่เหลือ990อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อ
ก็มันแต่มันเข้าข่ายเป็น mobile handset ที่เป็นสมาร์ทโฟน
ค่ะ
นะฮะนั้นตรงนี้ผมว่าก็เป็น
คือเรียกว่ามันสามารถที่จะแชท
ใช่ครับใช่ครับ
พวกไลน์พวกอะไรที่ตอนนี้ชีวิตประจำวันนี้ก็คือหันมาใช้ไลน์ใช้สื่อสารกันสังคมสื่อสารสังคม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่เลยครับใช่
โซเชียลเน็ตเวิร์กมากขึ้นนะคะ
ถูกครับซึ่งมันก็
ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์นะคะคุณสุภชัยคะ
ครับ ครับ
อุปกรณ์ที่บอกเมื่อกี้โทรศัพท์ที่บ้านเนี่ยเราผลิตเองในประเทศไทยหรือว่าไงฮะแต่ว่าส่วนมือถือเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือนำเข้าทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คืออันนี้ต้องยอมรับวงการเรานิดนึงนะครับ วงการไอทีเองเนี่ยประเทศไทยเราอาจจะไม่ได้เป็นผู้ผลิตมากนักนะฮะอาจจะมีผู้ผลิตจริงๆรายไทยเนี่ยนับนิ้วได้นะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายถ้าเราขุดลงไปลึกๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าสุดท้ายเรื่อง IC PCB board หรือการประกอบร่างเราอาจจะเป็นคนแค่ประกอบแต่ว่าเราไม่ได้ผลิตตั้งแต่ต้นน้ำ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมค่อนข้างจะสรุปเป็นข้อสรุปได้เลยละฮะว่า เรานำเข้าเกือบทั้งสิ้นนะฮะ
อืมค่ะ
แต่ที่น่าสนใจก็คือผมยังดีใจที่เรามีการเพิ่มบริการเข้าไปเพราะบริการคือเนื้อแท้ของเงินที่สะพัดที่จะอยู่ในประเทศ
อ่า ของเรา ค่ะ
ตรงนี้ผมสนใจตัวเลขนี้เพราะว่ามันจะเป็นตัว
ตัวเลข 60%ก็ถือว่ายังดีอยู่นะคะว่าเรานำเข้าแค่40
ใช่เป็นสัดส่วนที่ดี ใช
แต่ว่า
่
generate income เนี่ยจาก รายได้ทางด้านการบริการนี่ถึง 60% นะคะ
ใช่ครับเพราะอันนี้เป็นเรื่องจ่ายค่าวงจรจ่ายค่าอะไรถ้าเงินมันอยู่ในประเทศซึ่งอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ทางสมาคมเองก็ค่อนข้างเป็นห่วงเพราะว่ามันมีผลกระทบต่อ GDP ทางตรง
ค่ะ
ของประเทศด้วยถ้าเรามัวแต่ว่าเรียกว่าอะไรนะฮะใช้ของใช่ครับผม
นำเข้าทั้งหมด อ่า
นะฮะ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของบริการแฟกซ์นี่หายไปเลย ก็ไม่อยากเรียกหายไปเลย
อ๋อ
เหลือแค่100กว่าล้านบาทน้อยมากแล้วก็ติดลบอย่างต่อเนื่องนี่ก็ติดลบอีก
คือน้อยมาก ใช่ค่ะ
10%ปีนี้
อีกหน่อยเนี่ยนะคะเครื่องโทรสารหรือเครื่องแฟกซ์เนี่ยจะกลายเป็น
นะฮะคน
<laughs> เก็บใส่เป็นพิพิธภัณฑ์อยู่นิ่ง
กลายเป็น antique <laughs> พิพิธภัณฑ์ครับผม
ๆโอ้
เหมือน
มันทุกอย่างเปลี่ยนไปเร็วมากเลยนะคะของดิฉันเนี่ยมีอย่างเครื่องปาล์มเนี่ยนะคะ
เพจเจอร์ ครับ
ที่เราจดโน้ตได้
โอ้ครับครับผมจำได้
ยังสวยงามยังดีอยู่เลยแต่บริษัทปิดไปซะแล้วแบตหมดใช้ไม่ได้
ฮะฮะ ยังไม่ทันเสื่อมเลยใช่
จดได้ดีมากๆเลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็หลายอย่างก็คือวางไว้นิ่งๆแล้วนะคะ
ใช่ครับใช่ใช่
เปลี่ยนไปเร็วมาก
ครับ ครับก็ครับใช่ครับก็อีกอันหนึ่งที่ผมอยากนำเสนอทางท่านผู้ฟังก็คือว่าผมว่าตรงนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีนะพอมันตลาดมันโตแล้วบูรณาการกับการเข้าถึงด้วยสมาร์ทโฟนได้ง่ายขึ้นเนี่ยผมว่า
ค่ะ
สิ่งที่น่าสนใจนี่ก็คือปีต่อๆไปเนี่ยเราจะเริ่มเห็นบริการหรือ service อะไรที่มากขึ้นเช่นเรานึกถึงอย่างเช่นชาวนาชาวไร่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
อาจจะเช็คราคาตลาดราคาพืชผลได้ง่ายขึ้น
อืม
ซึ่งเรื่องที่เราคิดว่ามันไม่น่าจะจริงเนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ซึ่งอันนี้เป็นความหวังสูงสุดที่ทีมงาน ตลาดสื่อสารอยากให้เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นรากฐานที่จะทำให้ประเทศใน sector ใน cluster อื่นๆเนี่ยมาใช้ประโยชน์แล้วก็โตต่อได้
ค่ะไม่ต้องไม่ใช่ใช้กันแต่ยอดพีระมิดเท่านั้น
นะฮะอันนี้เป็น ใช่
คืออยากให้ลงมาถึงฐานล่างของพีระมิดใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับผมซึ่งอันนี้ผมกำลังเห็นเทรนด์ที่ชัดเจนว่ามันน่าจะไปสู่จุดนั้นซึ่งถ้าเราไปดูอีกหมวดหนึ่งเนี่ยนะฮะตัวเลขที่เราเห็นก็คือคนไทยเนี่ยก็คือแชทหรืออะไรกันเนี่ย90%ของการใช้งานดูวิดีโอดูหนังนะฮะแต่ว่าผมไม่รู้สึกแปลกอะไรเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของธรรมชาตินะฮะก็คือคนเราจะเริ่มจะใช้ทำอะไรเนี่ยเราก็จะเริ่มใช้จากที่มันสนุกก่อน
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จากตรงนั้นเนี่ยก็ค่อยพัฒนาต่อยอดเพราะเดี๋ยวนี้ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนที่เห็นเขานั่งแชทไลน์กันจริงๆจริงๆก็อาจจะประชุมงานอยู่ก็ได้
ค่ะทีนี้ถ้าจะแยกเป็นสัดส่วนระหว่างที่ว่าใช้สื่อสารกันเพื่อธุรกิจกับสื่อสารเพื่อส่วนตัว
อันนี้คือผมมอง ครับ
บางคนบอกไร้สาระแต่อาจจะโอเคอาจจะ
เป็นเรื่องส่วนตัว
มี มีส่วนตัวเลยนะคะแบบนี้นี่ percentage มันประมาณเท่าไหร่คะสัดส่วน
ตอนนี้เนี่ยตอนนี้มันมีเกิดสองเรื่องพร้อมกันนะครับก็คือเรื่องแรกก็คือคนธรรมชาติกับการสนุก
ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะคือเกือบถึง 80% แล้วครับแต่ในส่วนของธุรกิจเนี่ยมันมีตัวแปรปัจจัยที่ทำให้มันไม่โตเร็วขนาดนั้นเนี่ยสองเรื่องเรื่องแรกก็คือคนอาจจะยังไม่ค่อยอยากทำงานโทษนะฮะอันนี้พูดแบบกลางๆ
อ๋อ อือฮึ อ่าตรง
แต่ว่ามีอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญกว่าฮะภาคธุรกิจเองต้องวินิจฉัยด้วยว่าการใช้แชทอย่างนี้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันมีผลต่อความมั่นคงธุรกิจไหมหรือมันรั่วไหมเพราะมัน copy ไฟล์ออกได้เลยมันอาจจะทำให้คนหลายคนเนี่ยยังไม่กล้าที่จะ
ๆอือฮึ
วางรากฐานโซเชียลหรืออะไรพวกนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานการประชุม
อืม
อย่างนี้เป็นต้นเพราะมันมี2ปัจจัยนะฮะต้องมองภาพใหญ่ๆไม่ใช่ว่าแค่ว่าจะมองว่าคนไม่อยากทำงานคงไม่ใช่
ค่ะค่ะ อือฮึ
ก็แต่ผมเชื่อว่าโดยรวมครับคุณลัคนาก็คือระยะต่อไปเนี่ยมันก็จะเกิดการปรับตัวอย่างชัดเจนแล้วก็ค่อยๆพัฒนาสู่เป็นความเป็นธรรมชาติมากขึ้น
ก็หมายความว่ากราฟเนี่ยในแง่ของเชิงธุรกิจเนี่ยก็จะค่อยๆเพิ่มสูงขึ้น
ก็ ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ แต่ว่าเริ่มต้นจากที่ว่า
ใช่
entertain ตัวเองก่อน
แน่นอนใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยมีช่องทางแล้วก็รู้เยอะขึ้นแล้วก็อาจจะบางคนเบื่อไปเลยเหมือนกันนะคะ
ก็จริงครับ
เพราะว่าบางคนบอกโอ้อะไรกันเนี่ยสวัสดีวันจันทร์วันเสาร์วันนี้วันพระอะไรดอกไม้มากันเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยนะคะ
ใช่
ตอนหลังบางคนเบื่อไปแล้วก็แต่ว่ายังเห็นว่ามันมีความจำเป็น
ครับ
จะซื้อจะขายอะไรกันก็ถ่ายปั๊บส่งปุ๊บออกมาเลยหน้าตามันเป็นยังไงดูหน่อยซิ
ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้
จริงครับ
นะคะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คงเป็นเรื่องของการใช้งานในเรื่องของการค้าขายนะฮะต่อไปก็เข้าถึงของได้ง่ายขึ้นจะสั่งซื้ออย่างโอท็อปบางทีอยากจะกินในกล้วยฉาบอันเนี้ยไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนใช่ไหมฮะเคยไปเจอตามต่างจังหวัดครั้งหนึ่งกินอร่อยต่อไปก็คือคนเข้าถึงบริการอินเทอร์เน็ตได้เนี่ยผมเชื่อว่าก็คงจะเป็นสาธารณูปโภคที่สำคัญ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยโทรศัพท์ก็ถือว่าที่บอกว่าทุกอย่าง convergent แล้วเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเหมือนอีกหนึ่งอวัยวะสำคัญ
ใช่ครับ
ของคนเราเลยใช่ไหมคะ
จริงครับ
มันกลายเป็นรวมทุกสิ่งอย่างอยู่ตรงนั้นหมดแล้ว
จริงจริงครับ
นะคะเพียงแต่ว่าใครจะใช้ประโยชน์ตรงนั้นมากน้อยแค่ไหนอย่างไรหลายคนนี่ก็คือสามารถที่จะใช้สั่งเปิดไฟปิดไฟเปิดแอร์ปิดแอร์ใช่ไหมคะ
ใช่
ดูคนรับใช้อยู่ที่บ้านเป็นยังไงดูสิงสาราสัตว์เป็นยังไงในบ้าน
ลูกอะไรอย่างนี้ครับ
ส่องได้ทั้งหมดทุกที่ทุกทางอะไรอย่างนี้
อืมครับผม
นะคะก็ขึ้นอยู่ที่ว่าใครจะเลือกใช้ประโยชน์อย่างไรให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ
ฮะ ใช่ครับ จริงฮะจริงจริง
ค่ะ แล้วก็บางคนก็ใช้มากจน <laughs> เจ็บตาเจ็บมือใช่ไหมคะแขนต้องไปนวดเส้นยึดอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
คุณสุภชัยเห็นเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อันนี้ผมว่ามันเหมือนทุกสิ่งนะครับ
ค่ะ
ผม นิยามอินเทอร์เน็ตเนี่ยสุดท้ายปลายทางเนี่ยนะฮะมันคงเป็นสาธารณูปโภคเหมือนไฟฟ้าประปา
ค่ะ
นะฮะต่อไปอินเทอร์เน็ตก็คงไม่ใช่สาระใหญ่นะครับที่เราจะต้องพูดถึงก็คือเหมือนกับเรามาที่ตึกมันก็ต้องมีไฟนะฮะเผลอๆบ้านเราในฐานะที่เป็นประเทศเมืองร้อนเนี่ยแอร์ยังเกือบเป็น
ค่ะ
default สำหรับเป็นสิ่งที่คาดหวังเป็นพื้นฐานซะด้วยซ้ำเมื่ออินเทอร์เน็ตก็คงเป็นพื้นฐาน
อือฮึ ค่ะ
ที่เหลือก็คงปกติครับ ถ้าเราเปิดแอร์หนาวไปเป็นหวัดชื้นมากไปก็ไม่ดีเสพมันมากไป ถ้าเราใช้ไฟกันเปลืองเกินไปก็ทั้งเปลืองทั้งเม็ดเงินอินเทอร์เน็ตก็คงละม้ายคล้ายคลึงกันนะฮะใช้มากแสบตาไม่รู้จักออกกำลังกายคือผมว่าสุดท้ายคนก็ต้องปรับตัวเข้ามาสู่สมดุล ที่ควรจะเป็นนะฮะแต่ต้องยอมรับครับว่า
ค่ะ
ไม่แปลกว่ามันค่อนข้างหมิ่นเหม่ไปทาง เสียหายหรือเรียกอะไรนะใช้เกินตัวเนี่ยใช้ผิดประเภทเนี่ยค่อนข้างง่ายเพราะมันสะดวกจริงๆแล้วก็มีคนมาล่อหมายถึงในเชิงบริการเนี่ยนะฮะก็คือมาหลอกล่อให้เราเสียเงินหรืออีคอมเมิร์ซหรืออะไรเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังคงเป็นเทรนด์ทั่วไปนะฮะแต่ผมคิดว่า
ค่ะ
มันก็ต้องปรับตัวตามนะฮะเพราะมันเป็นทั้งกระแสโลกที่ทั้งโลกทั้งใบกำลังหมุนไปทางนั้นนะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องปรับตัวกันครับ
ค่ะก็คงต้องฝากไว้ให้พิจารณานะคะคุณผู้ฟังคะว่าอะไรก็ตามถ้ามากเกินไปเนี่ยนะคะมันก็ มันมีความดีแต่ว่าพอมากเกินไปมันอาจจะเป็นผลเสียก็ได้อย่างที่บอกค่ะว่าวันทั้งวันถ้าจดจ้องอยู่ที่หน้าจออยู่ตลอดเวลาก็ย่อมมีผลหลายอย่างต่อสุขภาพใช่ไหมคะดังนั้นก็จะต้องเลือกนะคะแล้วก็ดูความเหมาะสมแล้วก็คอยดูคนในสมาชิกในครอบครัวด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กๆเยาวชนนะคะ
ครับ จริงครับ ครับ
ก็ต้องช่วยกันบริหารจัดการในเรื่องของเวลาในเรื่องของ ต้องไปทำอย่างอื่นบ้างต้องไปรู้จักสังคมกับ
ครับ
ตัวเป็นๆบ้างนะคะ
ใช่ครับใช่ครับจริงครับ
<laughs> ไม่อย่างนั้นเนี่ย อยู่ใน virtual ตลอดเวลานะคะอยู่กับสิ่งสมมุติอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
ครับ
มันอาจจะไม่ดีนะคะ
ครับ
โอกาสหน้าจะเรียนเชิญคุณสุภชัยมาพูดคุยกับเราใหม่นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ยินดีครับคุณลัคนา